สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบุญยวย ชาแนล คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยววัดมหาธาตุจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันนะครับ ซึ่งในสมัยอยุธยานะครับ วัดนี้นะครับมีความสำคัญมากนะครับ พร้อมแล้วเราไปกันเลยดีกว่านะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วจุดแรก เราก็มาดูแบบจำลองของวัดมหาธาตุกันก่อนนะครับ ด้านนี้ก็คือสภาพด้านหน้าของวัดมหาธาตุนะครับ ถัดมาจะเป็นด้านข้างนะครับ สุดท้ายด้านนี้ก็คือด้านหลังนะครับ ไปกันครับ เดี๋ยวเราไปดูสถานที่จริงกัน จุดแรกที่เราเข้ามาเราจะเห็นเจดีย์แปดเหลี่ยมนะครับ ว่ากันว่าเป็นเจดีย์องค์เดียวนะครับ ที่พบในอยุธยา เดี๋ยวเราไปดูจุดไฮไลท์จุดที่สองกันนะครับ ซึ่งเป็นจุดสำคัญนะครับ นั่นก็คือเศียรพระพุทธรูปในรากต้นโพนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเช็คอินของวัดมหาธาตุนะครับ ถ้าใครมานะครับ ก็ต้องมาที่นี่นะครับ เพื่อมาถ่ายรูป ส่วนจุดนี้ก็คุ้นๆนะครับ ก็ตรงที่ลิซ่านะครับ ได้มาถ่ายรูปนะครับ ไปกันครับ เดี๋ยวไปดูเศียรพระพุทธรูปในรากของต้นโพกันนะครับ จุดต่อไปนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านหน้าของวัดมหาธาตุนะครับ นั่นก็คือพระวิหารนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศพระวิหารกันนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านในกันต่อนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับ นั่นก็คือพระปางประธานนะครับ ซึ่งสภาพปัจจุบันก็เหลือแค่เพียงฐานของพระปางนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆฐานพระปางกันนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราพาไปเดินดูรอบๆพระปางกันนะครับ รอบๆพระปางนะครับ ก็จะมีระเบียงคดนะครับ โดยรอบ และก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ นั่งหันหน้า ไปหาพระปางนะครับ วันที่เรามานะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันค่อนข้างจะเยอะนะครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติ เดี๋ยวมาดูวิวด้านข้างของฐานพระปางประธานอีกด้านนะครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่ด้านหลังของพระปางนะครับ ถัดจากด้านหลังของพระปางนะครับ ต่อมาก็จะเป็นพระอุโบสถนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูพระอุโบสถกันนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆพระอุโบสถนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปกันต่อนะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ตั้งของตำหนักพระสังฆราชสมัยอยุธยานะครับ หากเพื่อนๆท่านไหนนะครับ มีโอกาสมาเที่ยวอยุธยาก็แวะมา เที่ยววัดมหาธาตุกันด้วยนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ